มาดูช่างเอียวดำ
สวัสดีครับ
เอาภาชนะ
สาวดิ สาวนุ่นลูกชาวนาใช่ไหม เจอตัวจริงครั้งแรกครับ
อะไร
กินขนมจีนนะ
นั่งลง
ลาวลาวหรือเขมร
พอแล้ว
ลาว
แล้ว
บอกลาวสิ
เองไปโบกรถแทนเขาไป
ไม่ไปโบกเองเลย
ไปเจ
ไม่
เขายังไม่ได้กินข้าวเลยเนี่ย
นี่ผู้สาวใหม่
ไม่เขาร้อนไม่เขาร้อนเขาก็ยังไม่ได้กิน
จะเป็นโรคกระเพาะแล้วเนี่ยนะ กระเพาะรักเธออะ
เดี๋ยวพาไปไปกินข้าวก่อน พาไปไปกินข้าวก่อน
อ้าวไปใส่น่ะ ไปใส่อ่ะถอยใส่บันเนี่ย ดูช่างเยาถอยนะคะ สามหกศูนย์ โอ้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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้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  โหจัดประหลัดบอก คนโบกนะคะ
ระวังสายไฟนะสายไฟสายไฟ
ดำหินแล้วนะโซโล่ อ้า โดนสายไฟนะคะ สายไฟ โอ้ย
โอ้หวาดเสียวมากครับหวาดเสียวมากเลยว่างเดียวเนี่ย สวัสดีท่านผู้ชมพันเจ็ดร้อยครับผม โหดเกินโหดเกินครับโหดเกิน ใช่ไหม เจอแล้ววันนั้นที่ไปเอ่อสามแก้วไง
เดี๋ยวแม่นะคะ
ไปขึ้นไปขึ้นรถขายกับข้าววันนั้นไง
ม่อนค่ะฮะ โสดค่ะ ฮะ โสดจริงโสดจากกระบอก โอ้ย แรงจัด นะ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  สุด ฮะ เอาไว้เนี่ย เอาไว้เนี่ย อันนี้ถอยเทตัวแม่นะคะ
สวัสดีหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ดท่านด้วยนะครับ
โอ้ย ขอบคุณค่ะ
แรงแรงแรง
โอ้ โอ้ แรง แรงครับแรง นุ่นสองนุ่นนะคะ สวัสดี ไม่ไม่แตกต่างจากหนูเลยนะพี่นุ่น
อะไรนะ
ไม่แตกต่างจากหนูเลยอ่ะ สุดนะคะ สุด สุดจัด สุดจัด
แจ๋วแจ๋วสุดจัดสุดจัด โอ้ โอ้ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว โอ้ สุดจัดสุดจัด ยกมือให้เลยครับยกมือให้เลย เดี๋ยวรันทุ่งเชิบเชิบครับ
โอ้ย
อย่า อย่า
พี่นุ่น เลข สองร้อยแล้ว คนเดียวอ่ะ กินมอมอหกพันของพี่อ่ะร้อยสิบ จริงๆ
ไม่มีใครด่านอกจากเจ๊จ๋า
ถ้าเจ๊จ๋าด่าคือสุดแล้วใช่ไหม
เออใช่ใช่ใช่ดีแล้วแหละ เอฟ ซี อย่าไปดราม่าด้วยให้เจ๊จ๋าดราม่าคนเดียว
เย็นนี้กินมาม่าแล้ว ประธานยังสุดอ่ะประธาน
อย่า
อืม
โอ้ย ดูแต่ละคนครับ หน้าผมดำหมดเลยเนี่ย
แรงจัด
โอ้
ป่าไทยไหมครับเนี่ย
โอ้แรงจัดครับหารู้ยากครับบรรยากาศแบบนี้ขอดูหน้าเจ๊จ๋า
โอ้สุดยอดครับ
สุดยอดนะคะ ช่างเอียว
เอาช่วยยกช่วยยก เมื่อกี้อ่ะ พี่กลัวแต่ลูกสูบมันหลุดออกมาในท่อไอเสียไหม เมื่อกี้นะ เออ
โอ้
ต้องเอาสลัดขึ้นก่อนหรือเปล่า ต้องเอาสลัดขึ้นก่อนดิ นั้นก็หลุดมาเลย
อะไร
ก็ยัง
ไม่ไม่เป็นไร โอ้
แป๊บแป๊บเอ้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฝากลัวฝาไทยตอนเบรกไหม อะไร ฝาไทยตีหัวคนยก เลยเลย
ระวังฝาท้ายเด้อ
นั่นไงโอ้ ยกเบิ้ง ลงเลยเหรอ
ว่าจะออกได้ไหมเนี่ย
เน่งเน่ง
ว่า
โอ้โหรถ
หกล้อคันนี้ก็จมมันขึ้นไม่ได้
ใส่หัวยัง บ่ผ่านยัง บายบายอะไรพวกอาวุโส โอ้ยเบิ่งค่ะนั่น รถแรงร้อยเอ็ด
เนี่ยมาจากร้อยเอ็ดนะคะ
ปิดที่ไม่มีควัน
สุดค่ะสุด
ขึ้นได้
เออ อ้าวฟรี อ่า
ไม่ไหว ลมนิดแล้ว
ดูดูคันนั้นนะคะ อันนี้ก็ อันนี้ก็ติด อันนั้นก็กำลังยกนะคะ
อู้ดูหน้าสาวๆของเราครับ
โอ้ยคือมาสู้ผ่านลูกคมคนโลด ติดนะคะ ฟรีละ
ซ้ายซ้าย
น่าจะซัดนะคะ ดูแล้ว โอ้ยโอ้ยใจเย็นเด้อ รถเมืองรถ รถร้อยเอ็ดเมืองสวงหรือเปล่า สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ เจอกันคลิปใหม่ครับ